<laughs> เสียงคือตดนี่ เออ เข้าไปเล่นกับน้องอ่ะ
ป้าบอกว่า หนูไม่ได้เข้าไปเล่นกับเลย เพราะว่าเล่นอยู่ข้างในอยู่
คุยกับน้องไหวไหมน้องเล่นด้วยนะ
อะไร ฉันจะไปคุยกับน้อง
หวยออกอะไรโอ้โอ้โอ้
ไปออกอะไรมาซะ
ถามน้องดิ
หวยออกอะไร
<laughs>
มาเขียนเขียนเขียน
เนี่ยเป้
เออเขียนไหนเขียนเลขอย่าง
จะได้ตื่นขึ้นมาปิดนาฬิกาปลุกไหมคะ
ไม่รู้
นั่นแหละ เราไม่ตื่นมาปิดนาฬิกาปลุก
ไอ้เหี้ยเสียง <laughs> เสียง
เขียน
ไอ้เหี้ยหัวเราะเขาก็เคืองเลยตาเลือกใส่ได้แบบนี้
เลขหนึ่ง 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 และ
ขา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อะไรนะ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งหนึ่ง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เอ้ย คึกคึกคึก สวัสดีครับตัวตีนาตื่น ป๊อปปี้เอาอ้อยให้แม่วงเดือนหน่อยลูกนี่ นี่อยู่นี่นี่ค่ะ อันหนึ่งต้นหนึ่งแล้ว ต้นหนึ่ง ได้ไหม ดึงมาเลยค่ะ เอา หน่อย หน่อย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  เอ๊ะ เอ๊ะผี <laughs> เอาขาออกไม่ได้เลยดูหาง ช้างน้อยเล่นกลแล้วแม่แม่เล่นกลแต่เช้าเลยครับแม่แม่ครับสวัสดีวันศุกร์นะครับแม่แม่ครับ เดี๋ยว เสียงเขาล่ะ
นี่เล่นโทรศัพท์แต่เช้าเลยอะ
อะไร ง่วงนอนบ่ หึ ผี เอ๊ะ <laughs> กินหยัง กินดินบ่ ฮะ ง่วงน้อยๆนี่ เซาคึกแล้วบ่ ฮะ สวัสดีครับผม ง่วงนอนแล้วครับแม่ๆ ง่วงแล้ว ดินทรายเต็มหัวอีกแล้ว ดินทรายเต็มหัวอีกแล้ว สูงเท่าแม่วงเดือนแล้วบ่นี่ ฮะหน่อย หลังจะเท่าพุงแม่แล้วหนูน่ะ ง่วงนอนแล้วตาแดงแล้วแม่ๆ ตอนเช้านะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ถ่ายคลิปอาน้อยมาให้ชมสั้นๆเนาะแม่ๆค่ะ ฝากอาหละน้อยกับแม่วงเดือนด้วยนะครับ สวัสดีเดือนมีนา วันนี้เดือนมีนาแล้วแม่ๆ ขอให้มีความสุขนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ขอให้โชคดี ปังๆ หมานๆ เด้อเนาะ น้อยเนาะ แอะ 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 อ่ะ เสียงหน่อย เดี๋ยวแม่เขาได้จะเสียง เดี๋ยวหล่าจะไปนอนแล้วนะคะแม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแม่ๆ <laughs> ตาแดงไม่ไหว ตาจะไปหายายแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> ไม่สนใจเลย ไปก่อนนะคะแม่ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม เนื้อไหม